มิ้นต์ควงภูผาเที่ยวทะเล หวานทัวร์มดลง จนแฟนคลับแซว เมื่อไหร่แต่ง เรียกว่าคู่นี้เขาหวานเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับสำหรับคู่รักอย่างสาวมิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง และหวานใจอย่างหนุ่มภูผา เตชะณรงค์ ที่เพิ่งจะจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดมิ้นท์ไปหมาดๆกับการฉลองปาร์ตี้ birthday และการทำบุญให้อาหารนก ล่าสุดนั้นครับหวานต่อเนื่อง ควงหวานไปเที่ยวไกลถึงทะเลหัวหิน เห็นแล้วครับหวานจัดจ้าน หวานแบบทัวร์มดลงเสียเหลือเกิน แน่นอนครับว่าความรักของทั้งคู่นะครับเต็มไปด้วยความแน่นแฟ้น กับการศึกษาดูใจกันมาอย่างยาวนานถึง แปด ปี จนกระทั่งตอนนี้ครับเหมือนว่าความรักที่มีนั้นก็ไม่เคยลดลงสักที ก็มีแต่ความหวานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น สังเกตได้จากแคปชั่นของฝ่ายชายครับอย่างหนุ่มภูผานั้นโพสต์แคปชั่นเปรยไว้ว่า น้ำมะพร้าวว่าหวานแล้ว ยังหวานไม่เท่าคู่ของเราเลยแฮชแท็กผมถนัดแบบนี้แฮชแท็กทัวร์ลงได้แต่อย่าแรงมากนะ งานนี้ครับแฟนคลับนั้นเห็นแล้วอดใจแซวไม่ไหวจริงๆ ร้องบอกว่าอือหือทัวร์ที่ลงน่าจะทัวร์มดค่ะ หวานมาก จ้าเมื่อไหร่จะแต่งล่ะคะ แต่งเถอะค่ะ ถ้าขนาดนี้ เบาได้เบาค่ะภูผา สงสารมด คุณภูผาขายน้ำตาลเหรอคะ หวานหวานแหมคู่นี้เขาหยอดหวานกันซะขนาดนี้แล้วครับ ทัวร์มดลงยังน้อยไปจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ